เรามาดูรถเสี่ยกั้งกันนะครับ อัดรถทั้งวันวันนี้ ได้สี่โมงเลยนะ วันนี้อัดรถทั้งวันนะครับเครื่องมันร้อนด้วย นะ นี่นะ ผลงานเขา <laughs> ออกมาจากท่อเลยนะเมื่อกี้ นี่ วาล์วไอเสียนะ แล้ว คอยดูตอนเลิกกันครับ ว่าอะไรเสียหายบ้างนะ เพราะว่ารถอัดทั้งวันเลยวันนี้ คนมันถอยมันออกนะครับ คนมันออก เราอัดรถทั้งวันเลยนะ เร่งไม่หยุดเลยนะวันนี้ ทั้งสองคันนั่นแหละ นี่นะ หมดไปหลายหมื่นนะคันนี้ก่อนจะได้สภาพนี้นะครับ แต่วาล์วลาแล้ว เครื่องจ้านะครับ ดูจากภายนอกไม่มีอะไรเสียหายเยอะนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องเยอะไม่มีอะไรเลยนะครับ มันจะเป็นที่ภายใน เดี๋ยวจะดูถอดดูฝาด้วย ว่าเป็นอะไรบ้างนะ นี่เลย ไม่เป็นไรครับ เจ้าของเขาตังค์เยอะครับคนนี้ ทำงานแป๊บเดียวครับสามเดือนนี่ได้ไปแสนแล้วกลับมานะ นี่นะครับ เนาะคันนี้ก็ค้นต่อครับต่อของเซเป้เนาะ รอบ สามโมงมาตอนสามโมงครับที่มีประมาณไรหนึ่ง คนมันออกไปโน่นนะครับ เต็มแล้วสอง เลย ประมาณเที่ยวหนึ่ง มันเซเป้ก็หัวดกดีนะครับเอ้ยหัวใหญ่ แล้วก็แกะออกมาแล้วนะครับคันเสกั้ง <coughs> แกะ นี่เลือกมาหมดเลยเมื่อกี้เจ้าของทิ้งไว้เลยนะ คนว่าปลอกแตกด้วยนะครับ ไหนนี่รอย นี่นะ แตกยาวเลยนะ นี่รอยนี้นะ ลูกก็ ประมาณนี้เลย เอาเรื่องเหมือนกันนะ ก็น่าจะเปลี่ยนลูกใหม่นะครับ เป็นลูกปลอก ก้านน่าจะไม่เป็นไรครับก้าน ไม่คดนะ เพราะว่าฝาสูบก็ไม่ได้เป็นรอยมากนะครับ แต่หัวฉีดเย็นมาแล้ว ก็เปลี่ยนหัวฉีด <coughs> บาวๆก็ น่าจะได้ตีใหม่นะฝั่งไอเสียครับ ฝั่งไอดีไม่เป็นไรครับ ยังเนียนกริบอยู่ <coughs> นี่นะ น่าจะหลุดลงมาทางนี้เลยนะครับสภาพนี้แหละ วาล์วออนนะนะ ว่าเร่งเครื่อง เร่งกระแทกคันเร่งทั้งวันครับ นี่มันร้อน วาล์วก็น่าจะเสียรูปแล้วก็ขาดเลยนะครับ ขาดตรงคอพอดี แต่ดูจากสภาพวาล์วมันวาล์วจะไม่แข็งนะ ว่ามันบิด ปกติถ้าแข็งมันน่าจะแตกนะครับแต่นี้ไม่แตกบิด นะ ก็รื้อก็รื้อแค่ฝาสูบกับด้านหน้าเนี่ยฝาข้างไม่ได้แกะนะ ไม่ต้องแกะนะครับ อ่ามันไม่ได้ เกี่ยวอะไรกับฝาข้างเราแกะแค่ข้างหน้าเนี่ยนะ อืม ไม่รู้ว่าข้อเขา มีอะไรอีกหรือเปล่านะเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็ค่อยเช็คอีกทีนึงนะครับ ว่ากลับมามืดแล้วนะแล้วก็แกะดูนะ รีบแกะดูไว้ก่อน อืม ข้อร้อยสี่นะครับ การก็ ร้อยสี่สิบ ลูกร้อยสี่สิบนะ เดี๋ยว <coughs> น่าจะหา ซื้อแถวอะไรแถวบ้านน่าจะมีนะ อันนี้ก็เดี๋ยววัดองศา รุงกลึง ลบวาล์วให้นะ <coughs> ปลอกก็เอาไปให้เขากลึงปลอกนอกเอานะ ปลอกร้อยสี่สิบ หรือว่าเจ้าของจะอัพเดิมเนี่ยอัพรอยเหมือนเดิมบ่ <laughs> ฝาสูบเดิมยังอยู่นะการก็ยังอยู่คอยังอยู่นะ
ของอยากได้ห้าห้าหรือเปล่า
<laughs> เจ้าของอยากได้ร้อยห้าห้าบนอยู่เมื่อวานนะวันนี้ขาดเลย เนี่ย ตัวนี้เป็น balance เซอร์ซื้อมาเลยนะครับไม่ได้เอาตัวเก่ามากลึงนะ จัด จัดเป็นชุดมาเลยนะ เปลี่ยน balance ใหม่นะเป็น balance หลบการนะ งั้นมันติดถ้า balance เดิมนะ อืม ก็ประมาณนี้ครับชาร์ปไม่เป็นไร แต่วาล์วเนี่ยแหละตัวดีเลย